พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายนะครับไปเลี้ยงพี่น้องเฮามีหลายตัวให้เลือกอยู่ดอกครับพี่น้องครับมีทั้งแม่ทองทั้งแม่สาวน้อยทั้งแม่ทั้งตัวผู้นะครับผู้ใดหา สายใดกะ จังมาสอบถามกับพ่อเพิ่นมาหูจักกับเพิ่นซะก่อนสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเขาฟังได้พ่อ
อันนี้พ่อบุญมาบ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซ่อมสูงจังหวัดขอนแก่น
ครับ นี่ ห่างหายกันสักพักหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ห่างหายโดนอยู่
โอ้เป็นไดคือว่าใส่เบ็ดมันทางนี้
ใส่เบ็ดกันนี่แหละใส่เราทงบ้านนี่เนาะเมียนนี่แหละกับพ่อเลยอยู่เลยกินอยู่
โอ้
เรื่อง เลี้ยงงัวก็กินงัวเลี้ยงควายก็แจกอยู่นี่แหละนี่
ครับ ใส่เบ็ดแล้วก็เจียวหญ้าแบกมาให้ควายนำ
เจียวหญ้ามาให้ควายน้ำมูนี่แล้วนี่
ดีดีดี
หาหมานก็ได้หาบ่หมานก็บ่มันปานใดกังพ่อได้อยู่ได้กินอยู่หรอก
พ่อได้กินพ่อได้ปนเนาะพ่อเนาะ
แม่ได้ปนอยู่
เอา สี่ตัวเนาะพ่อนี่เห็นบ่
มื้อนี้มีสี่ตัวมีสองสาวกับสองเบา
นี่พ่อได้ให้พี่น้องได้เลือกเนาะ
มาเบิ่งมาเลือกเบิ่งมักตัวไหน
นี่เด้อบัดนี้พี่น้องเฮาเบอร์โทรเล่าเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรสพนะครับ นี่0640570803นะครับยี่พ่อใหญ่บุญมา0640570803พี่น้องเฮานี่นะครับเอามาเบิ่งตัวแรกแหกมันเลยพอ
เบิ่ง
เบอร์นี้ก็โทรมาได้ตลอดนะพอเนาะ
แม่น
พี่น้อง FC อยู่ต่างประเทศก็หาเทียเพิ่นอันนี้ก็ add ไลน์เข้ามาเป็นเบอร์นี้เนาะ
แม่น
โอ้แม่อ่างใหญ่ๆบ้านพี่น้องเขาไล่การควายบ้านนี่เป็นได หนาตึ๊บนะครับแม่เป้ง
แม่เป้งใหญ่แม่เป้งใหญ่
ป้าดแม่เป้งแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง จักบาทละพ่อแม่เป้งสิ
แม่เป้งนี่เปิดไว้59
59,000เนาะ
แม่น
นะครับเป็นควายแม่ทอง
ควายแม่ทอง
จักเดือนแล้วก็พ่อนี่
ได้9 เดือนแล้วเนี่ยนะ
ห่วยๆๆก็ได้กินน้องตัวนี้
9 เดือนแล้ว9 เดือนแล้ว
9 เดือนกับพ่อใหญ่หยัง
กับ ลูกเสียเพิ่นเสียเบิ่มเสียเบิ่มว่ามัน
โอ้ที่
ลูกเสียเด้อนี่ลูกเสียเด้อนี่ในท้องอ่ะ
โอ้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  ในท้องนี่เพิ่นผสมกับ เสียเบิ่มพันล้านนะครับนี่ได้9 เดือนแล้วเนาะพ่อเนาะ
9 เดือนแล้วนี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้9 เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ โอ้ย
ใกล้สิได้กินน่องแล้วนี่
คันสิปลูกผักอีเลือดคือสิบ่ทัน ต้องไปซื้ออยู่ตลาดสดเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ว่าท่านดอก เอาตลาดเขาขายอยู่ดอก
<laughs> เดี๋ยวยางอ้อมทางนี้ก่อน
ย่างอ้อมเบิ้งย่างอ้อมเบิ้ง
อ่างดีอ่างดีอ่างดี เบิ่งทางให้พี่น้องได้เบิ่งทางแดดทางหยังมันนำ
มาพี่ มาพี่มาพี่มาละ
ทางห่มทางเงาก็ให้เบิ่งนำ
มาพี่มาหยุด
นี่โอ
หยุด้
แม่แห่งคักพอบานนี่เอ้าเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จูท้องให้จูดินตัวนี้
พูดแล้วโยดมันหนักแล้วเนาะมันหนักมันย้อนแล้วท้องเพิ่นน่ะ
แม่ พูดน่ะแม่พี่น้องเฮา
ท้องใหญ่ๆนี่
โอ้กับพ่อใหญ่เบิ่มพันล้านนะครับ
เอ็งเก่งไง กับเสียเบิ่มเพิ่น
59,000
59,000
โอ้เพิ่นได้ยักลูกเนาะพ่อนี่เนาะ
เพิ่นก็สิได้เนี่ยผู้สามละมั้งเนี่ยผู้สามแม่นนี่ละ
ในท้องนี่เนาะ โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เนี่ยผู้สามอยู่ท้องเพิ่นเนี่ย กับเสียเบิ่มเพิ่นเนี่ย
สูงเท่าไหร่ก็พ่อนี่
สูง137บวกลบอยู่ดอก
อ๋อ137บวกลบเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่นะครับไอ้พ่อจับยกให้พี่น้องเบิ้งบัดนี้
มาละเนี่ย
โอ้แต่พัดมานี่เท่าปานนี้พี่น้องเฮาบ่เงยจักเทียนะครับ
หยดหยดหยด เนี่ย
แต่ว่าหูดีเด้อพ่อเนาะ
หูคักปวด
มาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นนะครับตาแต้ม
อย่าละ
ตาแต้มนะครับแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวตัวนี้นะครับเล็บดีกำไลหน้าหลังครบเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นกำไรดี
พูดน่ะกำไลสวยเลยนะครับหน้าหลังครบเลย คักของเพิ่นสายอ่างพี่น้องเฮาผู้ใดหาสายอ่าง แม่อึ้งเผานะครับพูดน่ะ อุ้ยคักอยู่ดิพี่น้องเฮานี่ พูดน่ะแม่พูดน่ะแม่พูดน่ะได้คักบัดนี้พ่อได้คักได้คักได้คัก
โยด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 
ปะโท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  เฮ้ย ทวนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ทวนนะครับควายแม่นี่นะครับ สูง137บวกลบ
37บวกลบ
ท้อง9 เดือนกับพ่อเบิ่มพันล้าน
ท้องเก้ากันกับเสียบ่ม
เราเปิดไว้
59 59
59,000เนาะพอเนาะ
แมน
ราคานี่ก็เป็นราคาเปิดราคาห้อง
ราคาเปิดราคาห้องกับต่อรองกันกันเลยคือเก่า
ต่อรองเอาต่อรองเอาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อต่อได้คือเก่า
กันมากันมัก กันมักกันมาต่อมาเบิ้ง
เบิ่งเอาเบิ่งเอาคักๆเลยนั่น
เบิ้งเอานี่ละ
โอ
ใกล้แล้วใก้ล้แล้ว
ย แม่เปียงไงนะครับแม่เปียงไง คักขนาดว่าเลี้ยงกินยานี่โพดแล้ว
กินยาบ่คักโพด
<laughs>
กินแต่บ่ได้กิน
โผเพเด้อพี่น้องเด้อโผเพแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่นะครับพูดนะ เบ้ยคักขนาดหางดีนะพอเนาะ
หางดีบ่มีตำหนิ
จับสูงนะครับจับสูงดี
บ่มีตำหนิอิหยังหรอก
ประกันตำนี้ให้เนาะ
ประกันตำหนิ
จับสูงดีเป็นพัวดีพี่น้องเฮาพูดนะ จิ้มเพิ่นก็เริ่ม
สิเริ่มจังน้อยสิเริ่มมีอาการแล้วล่ะเรื่องบ่งา
มีอาการแล้วเนาะ มีแล้วมีแล้วมีแล้วเบิ้งพูดนะ
เพิ่นก็ได้9 เดือนล่ะ
เอาไปเบิ้งตัวต่อไปเฮาบัดนี้
เสียเบิ่ม
มาพี่น้องเฮาบัดนี้มาเบิ้งตัวที่สองนะครับ
มาเบิ่ง สาวน้อยสาวน้อยบัดนี้
สาวน้อยจักบาทพอสาวน้อยนี่
สาวน้อยนี่เปิดไว้39
39เนาะ
แม่น
เพิ่นอายุจักเดือนก็พอ
เพิ่นอายุ8 เดือน
นะครับ
อายุ 8 เดือนนี่เพิ่นเนี่ย
นี่พี่น้องเฮา 8 เดือนสูงเท่าไหร่พอนี่
124
124เนาะ
แม่นสูง 124
124เด้อพี่น้องเด้อนะครับความสูง8 เดือนสูง124ลูกสาวเบิ่มพันล้านเป็นควาย เนื้อหนังดีนะครับต้นตัวลำชิ่งดี พี่น้องเฮา เบิ่งเอาเลยนะครับ โอ้อัตลักษณ์เพิ่นงาม พี่น้องจะเป็นว่าเป็นควายเนื้อหนังดี
เออ
ปาดโถเงาหางแม่พี่น้อง
สาวน้อยสาวน้อยสาวน้อย
เบิ่งอัตลักษณ์เอาพ่อยืนพ่อ
ไม่ละ อ๋อเดี๋ยวไม่ละ
ให้พี่น้องได้เบิ่ง
เยอะ
นี่ล่ะ งามๆนี่ล่ะงาม ให้พี่น้องได้เบิ่งนั่น เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
เออ
หางบักใหญ่นะครับตัวนี้หางพัวหางเรือหางลามเงาหางบักย่างใหญ่เอ็ดเลดเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เบิ่งเอาเลยนะครับถ่ายเพิ่น
เบิ่งเอานี่ละ
โอ้ยพี่น้องเฮาเบิ่งถ่ายเบิ่งหางนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขา ข้อเนื้อหนังดีเนาะพ่อเนาะ
เนื้อหนังดีโพด
เนื้อหนังดีพี่น้องเฮาพุ่นเบิ่งเอาเลยเด้อพุ่น
หลาย
มาจ้วงมาให้เพิ่นเบิ่งเล็บเบิ่งเกือบมันบัดนี้
มาพี่มาลูก
มันเป็นไดมันเป็นคือมันเกือบมันขาดคือยังเข้าใส่บูทอยู่บ่
มา
<laughs> เอาหูตัวละพ่อ
หูอยู่
หูเนาะ
หูอยู่
แม่นี่มันสาดมันส้นมันบ่นี่
บ่สาดดอก
เด้
พูดบ่สาด
เด้โอ้ยก็คือเก่าล่ะพี่น้องเฮามันออกมาก็ได้มันนอนตมนี่พ่อนั่นน่ะ
นอนตมนอนตม
<laughs> นอนตมเด้อพี่น้องเด้อนะครับแข้งขามันยางไปร่วงบวกมากนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับแต่ว่าเล็บดีเนาะพ่อเนาะ
เล็บดีเล็บ
เล็บดีเล็บบ่ครบบ่ขี้พี่น้องครับ
บ่
ใส่ถุงเท้าขาวกำไรก็สิมีหลังนะครับหน้าก็สิล่างๆนี่ดอกพี่น้องเฮา อย่าตื่นนี่ล่ะอย่าตื่น
ตื่นอย่าตื่นมา
อีพอบ่ได้เฮ็ดหยังตัว เห็นใส่สุดแดงแล้วตื่นเต้นดิผู้บ่าวด้วยนี่ผู้บ่าวด้วยนี่
เออ
บู
เยิดเยิด
39,000นี่ ส่งฟรีฮอดไสพอ
ส่งฟรีก็100 กิโล
100 โลเนาะ100 โลเนาะ ใกล้ๆก็จูงไปส่งได้เนาะ
ใกล้ๆก็จูงไปส่ง
ไกลๆกันตัวน้อยจังซี่ก็ใส่ซาเล้งไปเนาะ ใส่ซาเล้งไปส่งได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับแต่ว่าเนื้อหนังดีแห้งนะครับสไตล์เบิ่มพันล้านพี่น้องเฮา พวกน่ะเงาหางเพิ่นเอเดเลย
ลูกเสียเบิ่ม
โอ้ได้การได้การอยู่ตัวนี้พี่น้องเฮา อัตลักษณ์เพิ่นงาม ตำนี้บ่มีเนาะพ่อเนาะ
มันพ่อเรื่องว่ามันพ่อที่ พัฒนาต่อไปอยู่น่ะหรือบังคาเพิ่นน่ะ
<laughs> หัวใหญ่นะครับตาโปดีเขากลมๆอยู่นะครับพี่น้องเฮาเบิ่งอ่องข้อเพิ่นพูดน่ะ โอ้อ่องข้อดีได้การดังใหญ่ปากใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะ
เออ
พูด
นั่น เบิ่งเอานั่น
ตำนี้บ่มี
บ่มีตำหนิหรอกบ่มีตำหนิ
ก็ต่อรองได้คือเก่าละ39,000เฮานี่
39ก็ได้ เปิดไว้ราคาเปิดราคาห้องสิหรอก
นั่นเป็นไดพี่น้องครับ คันยกคูไปจังสี่เนาะพ่อเนาะ
เออ
จังแม่เป่งแม่เป่งกับตรงจังสี่นี่ก็สิลดได้หลายเด้อพ่อเนาะ
ก็สิลดได้อยู่ก็สิลดคือเก่าหั่นล่ะก็สิลดได้
ตัวนี้39ตัวนั้น5หยังก็59ติ
59
59กับ39เป็นเท่าไหร่เนาะแนวคนบ่ได้เขาหนังสือเนาะผมก็หลงบ่ได้ดอกพี่น้องเฮาสิมาไล่บวกกันผมไล่บ่ได้นะครับผมบ่ทัน <laughs> นี่พี่น้องเฮานี่สองตัวนี่วู้ยเบิ่งพุ่น พุ่นดูพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ
เปลี่ยนไง
นี่นะครับ แมงอ่าง กับสาวหน่อยสวยๆพี่น้องเฮาเอาไปพัฒนาต่อได้ง่ายแบบนี้นะครับเนื้อหนังเพิ่นมาดีแล้วหาโครงสร้างมาใส่แต่ว่า8 เดือนสูง124นี่ก็ถือว่าใส่ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นสูง124
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
เบิ่ม
เบิ่มเอกสารเฮามีเด้อพ่อเนาะ
เอามี
จังเบิ่งนะจังเบิ่งเนาะ
มีเอกสารมีเอกสาร
จังเบิ่งจังเบิ่งจังเบิ่งพี่น้องครับ
มีให้เบิ่งมีให้เบิ่งอยู่
เอาพี่น้องครับมาเบิ้งพระเอกพี่น้องเฮาบานนี้นะครับ
มาเบิ่งพระเอกบานนี่พระเอก
พระเอกสุดรอบ่ทันสุดพี่น้องเฮาปูนหมดซะก่อน นี่รายละเอียดมาพอตัวนี้
ตัวนี้ เปิดไว้29ผู้นี่ เปิดราคาเปิดไว้29
29,000เนี่ย
แม่น
เอาตานายจะให้นี่มี
เปิดไว้ 29,000
พี่น้องเฮา ผู้ใดหานะครับ เอาไปจับสัตว์ได้นะครับแบบนี้พี่น้องเฮาแล้วก็
ไปเรื่อง
เอาไปขอกไปขุนนะครับให้มันใหญ่ใส่เงินพี่น้องเฮา เป็นลูกเต้าเล่าไผพอ29,000นี่
ผู้นี้มันเพิ่นเป็นพอรับจ้างของผู้เนี่ย
อ๋อพอเพิ่นเป็นพอรับจ้างเนาะ
พอเพิ่น พอรับจ้างอยู่บ้านอยู่ใกล้ๆกันเท่านี้ละ
โอ้ยาวๆตัวนี้ลำโตลำชิงยาวนะครับ
ลูกเพิ่นล่ะ นี่ล่ะลูกเพิ่นก็ได้
แต่ละตัวให้พอนี่ดึกหญ้าข้างเนาะ ห่วยมะพร้าวมะพร้าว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 
กินยาดีกินยาดีกินยาดี
ดึงมะพร้าวโอ้ดึงมะพร้าวนี่ดึกหญ้าดีขนาดเลยพี่น้องเฮา พุ่นน่ะทางเขาเพิ่นนะครับเขาเปิดเขาตากดีซื้อหยังเพิ่นก่อนนี่
บักดุงดิ้งบักดุงดิ้ง บักดุงดิ้งบักดุงดิ้ง
โอ้ย
ชื่อ
เคยได้ยินตั้งแต่ลุงเพชรลุงหยังลุงเกอไปนะครับอันนี้คือ
บักดุงดิ้งอันนี้ดุงดิ้งเนี่ย
เด็กชายลุงลิงเด้อพี่น้อง
เพิ่นเนี่ย ดุงดิ้งดุงดิ้งเพิ่นเนี่ย
เง่านะครับตัวนี้สูงร้อยเท่าไหร่ก็พอนี่
สูง130บวกลบอยู่ดอก
ประมาณนี้เนาะพอเนาะ
แม่นสูง130 ดิ
130 บวกลบพี่น้องเฮาเพิ่นเปิดไว้29,000ถือว่าตัวนี้นี่เป็นน้ำจิ้ม นะครับ
เพิ่นก็สิได้จักปี
มาพี่เอามาขังเบิ้งแข้งมันขากันนะ
ปลายๆจักน้อยนี่ละ
เอามาพี่น้องเพิ่นบ่เห็นแข้งเห็นขาเอามาพี่บัดนี้
เอามาพี่ว่ามา
เห็นตนเห็นตัวเพิ่นแล้วล่ะ
เอาพี่ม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 าพี่
มาจุงมาพี่จุงมาพี่
มาพี่มา
มาบักลุงลิงมา
มามาไทยมา มามา หยุด
เอาเขาห่มหมดเลยเอาได้พอเขาห่มเลยเขาห่มเลยหมองสีมันด่างพด
ได้ เอา
ต้องเอาเขาเอาไปเลยเอาเขาห่มมันแปะสลาพุ่นน่ะ
เอาห้องมาได้มาพี่มาพี่มา
เขาห่มมันยังงามแห้ง
หยุดหยุด
โอ้เขียวขจีดีขนาดพี่น้องเฮาบรรยากาศทองทุ่ง
หยุด
เอาไปอีกความไปอีกคนน่ะเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปพุ่นเลยพุ่นน่ะมันจังบ่ได้
หยุดหยุด
นี่นะครับ บานนี่
หยุดหยุด
เป็นใดพี่น้องเฮาเป็นใดเป็นใดเป็นใด
หยุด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 ย่างดูเลยแม่ล่ะ อ๋ออายนี่แม่
นั่นถ้าว่าจะยางดูถ้าว่า
บอกค่อยใหญ่นี่
เบิ่งเอาพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเบิ่งเอา หูดีเด้อพอเนาะ
ฮู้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 พันนี่ฮู้คักบ่หยังนี่
หูเชื่องดี หัวกระบาลใหญ่นะครับทางเขาเปิดดีพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ
ลำตัว
อัตลักษณ์เพิ่นงามได้กันนะครับข้ออ่องถุงน่องขาว ตากระเตี้ยมแก้มก็มี ลำตัวยาว จูงหันท้ายมาพอบัดนี้
พี่มาพี่มาจังพี่บ้านของเรามา หยุดหยุด
ให้พี่น้องได้เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องครับเบิ่งเอาพุ่นน่ะ
หยุดหยุด
เอา
หยุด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 
นั่น เป็นไดพี่น้องเฮาได้การว่าเบิ่งเอาเลยนะครับ นี่ต้นตัวลำชิงแข้งขากระดูกกระเดี่ยว
อืม
สูง
เบิ่งเอา สูง 130 บวกลบ
130บวกลบนะพอเนาะ นะครับเพิ่นเปิดไว้29,000เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นน้ำจิ้มพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ
29,000 อืม
<laughs> ผู้ใดอยากได้เอาไปเลี้ยงเอาไปขุนนะครับให้มันใหญ่ใส่เงินไปนะครับเป็นหยังก็ได้ไอ้นี่นะครับ
อืม
ผลเบิ่งเงาหางเบิ่งถ่ายเบิ่งหยังเพิ่น ขาดเต้นน้ำเลี้ยงจังน้อย
อืมขาดเหลี่ยมจักน้อยๆเพิ่นนี่ ขาดจักน้อย
แต่ว่าก็ ให้ว่าบ่เวอร์วังอลังการ
เออ เออ <laughs>
ราคานี่ก็พอไปพอมานะครับเพราะว่าเพิ่นเปิดไว้ก็ให้ต่อเนาะพอเนาะ
เออว่า พ่อ แม่นเปิดไปให้ตัวเอา
ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อต่อเอาต่อเอานะครับ
อืม
ต่อได้อยู่พี่น้องเฮานี่เอาเป็นว่าราคาก็ อิงเนื้ออิงหนังเนาะพอเนาะ
แม่น
อิงเนื้ออิงหนังเพิ่นไปนะครับ
29,000ก็บ่ปานใดหรอกราคาเปิดราคาห้อง29,000ก็ได้
29,000 เป็นราคาเปิดราคาห้อง ถ้ามันสมสำใดก็จังว่าก็คุยกับเรา
เออ แม่น
ได้การนี่ดอกพี่น้องเฮาตัวนี้ ผู้ใดเสียไปเขาขุนก็ถือว่า มันก็ปีกว่าที่พอเนาะ
เขาก็ได้ปีไปปลายอย่างน้อยนี่ละเนี่ย
นี่นะครับควายก็สิตกน้องนะเนาะ
ถ้าก็เป็นตกน้องนี่ละคำมันยั่งอะไรก็ได้
นี่นะครับกระดูกกระเดี่ยวกำลังสิได้อายุอานามก็
อืม
พอดีกับเขาขุนพี่น้องครับนี่
ปีไปปลายจังน้อยนี่ละ
ก็สิเริ่มยืดเร
ก็ว่ามันต้นตัวยาวิ่ดีอยู่ละข้อยอ่ะ
มยืดกระดูกก็เริ่มสิไปนะครับควายกำลังสิยืดแล้วเบิ่ง
อืม
นี่พี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวต่อไปพอเฮา29,000นี่ต่อได้
ต่อได้ต่อได้ 29,000 ก็ต่อได้ส่งฟรีคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> บ่มีตำหนิก็บ่มีหรอก
ส่งฟรีได้คือเก่า นี่ตำนี้ก็สิบ่มีเนาะพอเนาะ เอาใบหางบ่ดอกหนาบ่แดนก็ว่ากันไปเนาะ
บ่มีตำหนิบ่มีตำหนิบ่
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
บ่มีบ่มี
มาเบิ่งตัวสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเฮา
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายบาดเบ้ามาเบิ่งผู้เบาผู้เบาผู้เบา
ปิดท้ายรายการนะครับ ผู้บ่าวรอ
ผู้เบารอบัด <laughs>
ผู้ใดหา อนาคตนะครับ
อืม
เป็นพอคุ้มฝูงเป็นพอพันธุ์ได้ตัวนี้กระดูกแข้งขาใหญ่
อืม อืม
ควายน้อยอยู่แต่ว่าใหญ่นะครับ
อืม
รายละเอียดมาพอ
รายละเอียดก็ เปิดไว้ก็31,000
31,000เนาะพอเนาะ
1,000
อุ้ยลูกไผ่ละพอนี่
เก้าเจริญผู้นี้ลูกเก้าเจริญ
ลูกชายของเก่าเจริญพี่น้องครับเบิ้ง
อืม
แข้งขาใหญ่
เปิดไว้ 31,000
แข้งขาใหญ่หึกดีนะครับเล็บเล็บดี
อืม อืม เออ
ขาตั้งดีพี่น้องเฮาคอแข้งคอขาดี
เยอะเยอะอืม
มาเบิ้งถ่ายเบิ้งหยังเพิ่นบัดนี้31,000เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ อายุ
31,000
ลูกเก่าเจริญอายุ
อายุ8 เดือน
8 เดือนความสูง
ความสูง124
124พี่น้องเฮา
อืม
โอ้ไข่ดีเนาะพอเนาะตัวนี้เนาะ
ใครดีอยู่ <laughs> เพิ่นกำลังสินั่น
ไข่ดีไข่ดีไข่ดี โอ้ปันไก่แม่พันไข่นะครับเป็นไข่ดีพี่น้องเฮา
<laughs>
นี่
อืม
ถ่ายเถยควายกำลังยืดห่าง
เพิ่นกำลังนั่น
8 เดือนก็สิฮอดต้องออกนมมาเนาะพอเนาะ
แม่นว่าก็ออกนมเบิ่งแต่มันเป็นหูบจังน้อยๆอยู่เนี่ยเป็นหูบสีหูบจังน้อย
นี่พี่น้องเฮาควายอยากพ่ออยากออกนมเนี่ยถ่ายมันก็สิเป็นแบบนี้นะครับก็คือคล้ายๆกับเพิ่นลบนมนะครับ
แม่นมันหลบซื่อๆดอก
จริงๆแล้วนี่ให้มันกินจัก10จัก11 เดือนเนาะพอเนาะ
แม่น
โอ้ยืนดียืนดีพอยืนดียืนดี
อ่า
เบิ่งขาเพิ่นท่านี่อีพอยืนเที่ยงขางเลยบ่นี่
อืม
พุ่นน่ะจับคอยกขึ้นมาเนี่ย เบิ่งขาพี่น้องเฮาเบิ่งขาเบิ่งขาเบิ่งแข้ง เบิ่งตนเบิ่งโตเบิ่งลำชิงเพิ่นนะครับเบิ่งอะไรเพิ่น อุ้ยแข้งขาพี่น้องเฮาเบิ่งเอา แข้งขาใหญ่ดี
แข้งขาดีอยู่ดอก เป็นตาพัฒนาอยู่อ้ายนี่
หน้าตาก็หล่อเนาะพ่อเนาะ
หน้าตาก็หล่อดีอยู่นี่
หน้าตาเขาน้อยๆ นะครับ เขากลมๆ พี่น้องเฮา
กลมๆ หน่อย
เอาก้มหน้าลงน้อยพอบัดนี้
ก้มหน้าลงบาดก้มให้เพิ่น
ปุ่นน่ะ ทางเขาเพิ่น โพดโพ กินหญ้าดีบ่พ่อตัวนี้
กินหญ้าดี
เอาปล่อยมันพ่อ ปล่อยมันไป ไปเลย ปล่อยไป เอกสารเพิ่นนะพี่น้องเฮาก็สิมีประมาณนี้นะครับ ก็คือมีตัวทองเบิ่มพันล้าน แล้วก็แม่สาวน้อยเบิ่มพันล้านนะครับ แล้วก็ตัวลูกผู้เก่าเจริญนะครับ นี่ แล้วก็อีกตัวผู้ตัวหนึ่งนั่นเพิ่นว่ามีเอกสารนะครับ เพิ่นผสมตัวมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ เอกสารเพิ่น รายละเอียดเชิงลึกก็จังเบิ่งจังสอบถามนำตัวพ่อเพิ่นนะครับ นี่พี่น้องเฮา
ก็ต่อเอาคือเก่าหั่นละ เปิดไว้ซื่อๆ ดอก
ได้การพี่น้องเฮา
ราคาเปิดราคาฮ้องมันบ่ปานนั้นปานใดดอก
จังใดยังโทรมาสอบถามกับสพเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ